เป็นหลักสูตรแปรรูปเกษตรนะคะ วันนี้เราจะทำน้ำพริกกากหมูกัน ซึ่งกำลังเป็นอาหารยอดฮิตในช่วงนี้เลยนะคะ หลักสูตรที่ 7 เป็นหลักสูตรการปลูกผักไฮโดรโปนิก ผักของเราในวันนี้นะคะ สวยสดงดงามนะสดใสมากเป็นปลูกผักในท่อนะคะ วันนี้มาดูกันได้ ค่ะและหลักสูตรที่ 8 ค่ะ หลักสูตรอาชีพ การจัดดอกไม้สดมาลัยดอกไม้สดนะคะ ซึ่งในตอนนี้อาชีพนี้ยังได้รับความนิยมกันอย่างมากสำหรับผู้ที่รักดอกไม้ธรรมชาติความสวยความงามนะคะ หลักสูตรที่ 9 เป็นหลักสูตรการขายของออนไลน์ การขายของออนไลน์ตอนนี้กำลังนิยมกันอย่างสูงเลยค่ะ ยิ่งในยุคของโควิดด้วยนะคะ เรียกว่าเศรษฐกิจตกต่ำ คนตกงานหลาย ๆ อย่าง แต่การขายของออนไลน์ของเราเพิ่มขึ้นถึง 50% นะคะ เพราะฉะนั้นอาชีพนี้น่าสนใจมาก ๆ ค่ะ ซึ่งการขายของออนไลน์นะคะ นอกจากจะได้เทคนิคของการถ่ายภาพลงโซเชียลแล้ว ยังรู้จักเทคนิคของการตอบคำถามการโพสต์ขายของ แล้วก็การดูแลบริการลูกค้าหลังการขาย นอกจากนั้นนะคะ ในเรื่องของมัคคุเทศก์และการท่องเที่ยวยังขาดหายไม่ได้สำหรับการท่องเที่ยวของประเทศไทย จะมีการแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดพะเยานะคะ จากมัคคุเทศก์ภาษาจีน และก็ภาษาญี่ปุ่น และหลักสูตรที่ 12 หลักสูตรอาชีพการเย็บผ้า ค่ะ จะมีการเย็บหน้ากากอนามัยผ้ากันเปื้อนกางเกงขาสั้นนะคะ
สวยงามมากๆครับ
ซึ่งสามารถเลือกลายเลือกแบบตามที่
ฝีไม้ลายมือของเด็กๆในการทำงานศิลปะโคมไฟกะลามะพร้าวนะฮะ
เราพอใจแล้วก็ เป็นความภาคภูมิใจด้วยนะคะ ที่เราสามารถที่จะ
นี่ครับ อาจารย์ต่องของเราครับ
ทำชิ้นงานได้ด้วยตัวเราเองค่ะ
รับปากไว้แล้วว่าเดี๋ยวจะมา
และหลักสูตรสุดท้ายนะคะ เป็นหลักสูตรช่างซ่อม
present ผลงานนี้โอ้สุดยอดเลยครับ
ช่างซ่อมเอาใจสำหรับผู้ชายนะคะที่จะต้องดูแลเครื่องไม้
เยี่ยม อันนี้ครับฝีมือช่างแหละ สุดยอด
ใช้สอยในบ้าน เราจะมาดูแลเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านกันนะคะ เพื่อที่จะยืดอายุการใช้งาน แล้วก็เป็นการลดค่าไฟที่ใช้ในบ้านด้วยค่ะ ทั้ง 13 หลักสูตรของเราน่าสนใจจริงๆนะคะ เชิญชวนแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะคะ ได้ชม ทั้ง 13 หลักสูตร
เดินผ่านได้เลย
ให้สนุกสนานมีความสุขและหวังว่าทุกท่านจะประทับใจนะคะในงานการฝึกอบรมวิชาชีพและเพิ่มทักษะความคิดสร้างสรรค์ และทักษะในศตวรรษที่ 21 ของผู้เรียน
ถ้าแต่งแล้วจะอยู่อย่างข้างหน้าเนี่ยค่ะ อันนี้ต้นทุนของเรา
เจ้าต้นทุนของเฮาเจ้าต้นทุนของเฮาแล้วก็พอดีมีวิทยากรนี่เป็น ลูกศิษย์เฮาเป็นรุ่นพี่เป็นไทยถอดให้น้องคน เจ้าก็เลยดึงมาเอามาเขียนหลักสูตร
อันเนี้ย มันเข้ากับ ซอฟต์แวร์บ้านเราที่
เจ้าเจ้าอันนี้ต้องมีเครือข่ายค่ะถ้าแบบมีเครือข่ายทำมาได้เจ้าต้องมีเครือข่ายอย่างน้อยคนป้อนวัตถุดิบของเขาแล้วเขาเป็นแรงงานเป็นแรงงานฝีมือคน
การสอนแบบจะ สร้าง นักเรียนที่จะอยู่ในโรงเรียนเนี่ย
เจ้า
สามารถ
เจ้า มีหลายสาขาค่ะ มันมีหลายสาขาทั้งสาขาเจียสาขาตัวเรือนประกอบตัวเรือน แล้วก็สาขาหาแหล่งวัตถุดิบสาขาทำตัวเรือนก็จะต้องไป อัน connection กับผู้ที่เป็นทำตัวเรือนว่า ทำผลิตเม็ดตรงนี้แล้วไปเข้าตัวเรือนอย่างใดก็ต้องไปเรียนทำเป็นขั้นเป็นตอนเจ้า
นี่อาชีพที่เราทำอยู่แล้ว
เจ้า
อ๋อ
อาชีพของจันมปลาย
13 14 15
มอต้นกับมีอยู่แบบ
ตัดเย็บ เดินไปที่ก็ต้อง
อ๋อเครื่องประดับนะเป็นหินอย่างครับเนี่ย
อันนี้เครื่องประดับอันนี้เป็นนี่ยกแล้วก็ยกขาวนี่ก็จะเป็น หินแก้วมุกดาของเถิน
อ๋อ
จากเถินลำปางแล้วก็เอามาแล้วอันนี้เอามาจาก
ครับ
จัน
ครับ
บางอันกับพม่ายกกันนิ้นนี่จะเอามาจากพม่า
อ
เพราะว่าลูกศิษย์เขาเพิ่นอยู่เจียงไฮ้แล้วเพิ่น
ื ม ครับ
มีเพิ่นไปทำเพชรเนาะ
อืม
เป็นช่างฝัง
ครับ
อยู่บริษัทต่างๆ แล้วก็ช่างพลอย
อืม ครับ
แล้วมีช่างมูตีหาวัตถุดิบได้
อ
ก็เลยรืวมตัวกันเข้ามาสอนน้อง
ม ครับ
เขียนหลักสูตรมาสอนน้อง
โอ้เหมาะๆถึงนั่นเลยเนาะครับ
ครูสอนเป็นช่างเจีย
ครับ
และเจียส่งเปิ่น
อืม
แล้วทีนี้ก็ฝึกขายออนไลน์มาหกเปิ่นเจียพอเป็นละ
ครับ
แล้วก็เอาผลงานชิ้นงานของปีเปิ่นตีผลิตอะเอามาขายสตาร์ทอัพ
อืม นี่เงี้ยมาเมินแล้วเนาะสำหรับโครงการนี้เนาะ
3 ปีเจ้าเห้นื่อยมากค่ะ
โอ งามงาม งามขนาดครับผมครับขอบคุณครับ
ขอบคุณวิทยากรขอบคุณลูกพี่รุ่นพี่
ครับผม
มวติบัทิ้งน้อง
ครับ <laughs> ไอ้อย่างก็ห้องต้องเนาะใครอยากกินข้าวเลยพี่เส้นงานได้นะ โอ้หมอนี่ไข่ยะได้ฟังดิ
อันนี้มูรุนปีเนี่ยครับ
มูลนปียะ
มูผมอยู่ในห้อง
อยู่ห้องโชว์แหละเดี๋ยววันหลังจะมาพรีเซนต์ฮะ ไปดูมาแล้วเมื่อกี้แป๊บ
มาเชิญเลยค่ะ
กาแฟที่สั่งไว้เดี๋ยวเซ็ตงานแล้วมาเอานะครับ
นี่นะเจ้ากำลังตะกี้เอาไปเฮ้อเซตหันอันนี้อยู่เลยปากกา
เอาได้ โอ้
อยากจะกำไปก็ค่ะหรือว่า
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวมาเอา
เดี๋ยวมาเอาครับเดี๋ยวมาเอาครับ
เจ้าดาวใดค่ะ
ห้ามมือน้ำแข็งละลายนะ
อันเดี๋ยวดูดแล้วเอาไปเฮ้อแล้ว อันเดี๋ยวมาสั่งใหม่นะเจ้า
ขอบคุณครับเป็นอย่างเอาแก้วนี่แหละครับเก็บไว้นะครับเดี๋ยวมากินครับ
เอาไปหาอาหารของกินกันดีกว่า
ครับนี่ผมได้กาแฟแล้ว ได้กินอะไรอย่างพ้องหรือยังครับอาจารย์ครับ
เรียบร้อยแล้วครับ ที่ผมนะครับเนี่ย
โอ
เดี๋ยวรอไป้ตอนนึงครับ
ครับแม่ตอนครับ แม่ตอนมือนักหน่อยครับเนาะ อันนี้อาหารว่างมาแล้วเนาะ นี่จัดมีอย่างพ้องครับเมนูครับวันนี้
มีก๋วยเตี๋ยวซอสกับปอเปี๊ยะซอสเอ้ยก๋วยเตี๋ยวลุยสวนกับปอเปี๊ยะซอสจ้า
อันนี้แหละ จิ้มได้ก็นี่ จิ้มได้เดียวแหละ ต้องตามคิวเนาะ โอเคครับนี่ ก็จะเนียนกินสักน้อยมันได้ต้องตามคิวครับ อันนี้อยู่หมออย่างครับนี่
ม.2เจ้า
หมอสองเนาะโอเค นี่มันใจในฝีมือตัวเองได้ยังนี่
มั่นใจอ่ะ
ต้องเดี๋ยวมาคอยชมนะ นี่ครับ อย่าบอกนะว่าครูทองเทียนเป็นคนสอน
แม่นเจ้า
แม่นแล้วแหละ นั่นนี่ <laughs> ถ่ายตัวขอถ่ายตัว หนึ่ง สองแอมรูปหนึ่งนะครับ หนึ่งสอง โอเคครับ
ขั้นตอนแรกนะคะ เราต้องเข้าแอปพลิเคชันและเปิดเครื่องให้พร้อมนะคะ เครื่องตอนนี้นะคะคือเครื่องปริ้นปากกานะคะเครื่องปริ้นปากกาความร้อนนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราเข้าไปที่แอปใช่ไหมคะ เราเข้าไปที่หมายเหตุและรูปภาพค่ะ เข้าไปที่ไฟล์ค่ะ แล้วเห็นตรงนี้ไหมคะ กดเข้าไปเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เรารอเครื่องปริ้นนะคะ พอรอเรียบร้อยเราเอาเข้าไปใกล้ๆเลยใช่ไหมคะ กดตรงปุ่มสีเขียวค่ะ จากนั้นนะคะ กดปุ่มสีเขียวข้างล่างนะคะ จากนั้นเราก็จะได้แผ่นปริ้นออกมาเรียบร้อยแล้วค่ะ
อันนี้ที่เวลา คนซื้อที่เขาซื้อแล้วเราจะเอา
ใช่ค่ะ ด้านไหนอ่ะ ถ้าเห็นเองถ้า มันมือไหนเนี่ยเตือน
พูดจากจังหวะเมื่อ
ต่อไปนะคะ เราพอได้แผ่นนี้มานะคะ เราก็ทำการตีตรงกลางนะคะหลังจากนั้นนะคะนำเทปติดค่ะและนี่คือสินค้าโดยรวมที่เราได้นำมาการขายของนะคะ โดยเรามีเพจนะคะ ก็คืออยากเชิญชวนให้ผู้คนทุกคนนะคะเข้าร่วมกลุ่มไลน์ค่ะ ใครที่มีสินค้าอะไรนะคะ สามารถมาร่วมกลุ่มไลน์ของเราได้นะคะ สามารถขายลงในเพจตลาด และตอนนี้นะคะตลาดบีบีนะคะ มีความสนใจที่จะรับคนส่งของค่ะ โดยที่เรากลุ่มของเราได้มีความสนใจที่ว่าตลาดบีบีนั้นต้องการของจากโรงเรียนแม่ใจไปขายค่ะเลยหาจำนวนสมาชิกขนส่งอยู่ค่ะ เราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้อู้คล่องเนาะ <laughs> สุดยอด
ทดลองนะอันนี้ทดลองก่อน
โอ้ น้องๆนี่อู้คล่องมากครับ อันนี้เป็นจัดดอกไม้มาลัยนะครับ นี่
นะแม่นะ
ดูผลงานครับ
ไอคิดเป็นวิทยากร
ใครครับ
ไอคิด
คุณสมคิดเหรอครับ
คุณสมคิดวันนี้ที่กระทงออกมา
นี่แล้ววิทยากรมา
หมอมา
ที่กระทง
ผู้ช่วยวิทยากรอันนี้นะ
อันนี้แค่เจอผู้ช่วยกับสุดยอดแล้วนะครับ และฝีมืออาจารย์อันไหน
นี่แหละ
อันนี้เลยแหละครับ
กูเล็กแม่ ปักกับแม่นี้บอกไอ้ว่าดึงต้องปักโอเอซิแชมพูหมด
แล้วแม่ นี่ครับ
ดอกไม้นิดนึงนะคะ
โอ้งามครับงาม นี่
แนะนำ
หลักสูตรอะไรลูก
เป็นหลักสูตรค่ะจัดดอกไม้มาลัยซึ่งวันนี้เราจะมาจัดดอก ไม้ คณะตกลงเราบนจัดดอกไม้
แล้วรีบจัดเลยลูก
จัดให้จัด ต้องบอกว่าดอกไม้ที่จัดใช้ในงานอะไรบ้าง
ใช้ในงานมงคลและอมงคล
เนี่ยเป็นผู้ชายเก่ง
อันนี้ก็เป็น ครูสมคิดนะฮะมาเป็นวิทยากรให้ตัวนะฮะก็ครูสมคิดก็เป็นศิษย์เก่าของที่นี่ตัวแล้วก็ตอนนี้ฝีไม้ลายมือในการจัด ดอกไม้ขึ้นจื่อในอำเภอแม่ใจขนาดเลยนะครับผม อันนี้ครูเอนะครับมีรับผิดชอบซุ้มอย่างครับนี่
ช่างซ่อมครับผม
ช่างซ่อม
ครับผม
เดี๋ยวจะไปดูผลงานนะครับ
ได้ครับได้ครับ
ซ่อมเป็นอย่างไรห้อง
ซ่อมได้ทุกอย่างครับผม
<laughs> ยกเว้นหัวใจ
ครับผม
<laughs> โอเคครับผม อันนี้เป็นเบเกอรี่นะครับเนาะ นี่ อันนี้ เบเกอรี่นี่ขนมมีขนมยังพ่อครับนี่
มีเบเกอรี่ค่ะ วันนี้มีคุกกี้
ครับ
สิ่งที่ทำแล้วนะคะ ได้ชิมคุกกี้ ส่วนที่กำลังทำคือขนมเปี๊ยะค่ะ
ขนมเปี๊ยะ
เชิญชมได้เลยค่ะ
ครับผม
เข้าไปชมขนมเปี๊ยะได้เลยค่ะ วิธีการทำค่ะ
นี่
เดี๋ยวจะมีการเต้นคุกกี้เสียงไทายให้ดูนะ
ด้านหลังไปดูด้านหลังได้เลยค่ะ
อันนี้เป็น
การทำแป้งขนมเปี๊ยะ
ขนมเปี๊ยะ อันนี้เป็นแป้งอะไรอย่างเนี่ย
แป้งชั้นนอกกับแป้งชั้นในรวมกัน
ใจแป้งอะไรอย่างทำ
แป้งเค้ก
แป้งเค้ก ขนมเปี๊ยะ รีดให้มันแบนกันเนาะ แล้วใส่ไส้อย่าง
ถั่วกับไข่เค็มจ้ะ
อ๋อมีไส้ถั่วกับไส้ไข่เค็มอ๋อ กับปั้น ขนมเปี๊ยะ อ๋อสองจันกะ
เจ้ามีแป้งชั้นนอกกับแป้งชั้นใน
โอ้สองจันจันนอกจันไหน อ๋อถ้าเป็นจันไหนจะเป็นที่อีก่อน
อันนี้มันรวมกันเลย
แล้วก็รวมเป็นจันนอกใส่ที่อี แม่นก็
อันนี้แป้งชั้นใน
อ๋อชั้นใน
ค่ะอันนี้แป้งชั้นนอก
อ๋อ
จะต้องเอาชั้นนอกหุ้มชั้นในแล้วถึงไปรีด
อ๋อรวมกันแล้วแล้วค่อยเอานำมารีด
ค่ะ
พอรีดเสร็จปุ๊บก็มาใส่ไส้
ค่ะใส่ไส้แล้วก็ห่อค่ะห่อก็จะเป็นรูปแบบนี้
ครับ
ห่อเสร็จก็เอาไปอบค่ะ
ต้องอบประมาณกี่นาทีครับถึงได้กิน
ประมาณ20 นาที
20 นาทีเลยโอ้นานพอสมควรนะฮะอ๋อ มันจะออกมานุ่มหรือกรอบครับ
ข้างนอกกรอบข้างในนุ่ม
อ๋อ
กรอบนอกนุ่มในค่ะ
<laughs> นี่ครับ
เราจะเอาลงกันไปขายที่ตลาดบีเพราะตลาดบีเขาอนุญาตให้เป็นจะไปขายได้
อ๋อสุดยอดเลย รู้สึกว่าเจ้าของตลาดบีบีก็เป็นศิษย์เก่าที่นี่นะ
ใช่เพราะว่าเจ้าของเขาบอกว่าเขาอยากจะตอบแทน
อ๋อกำลังจะอบ
โอเคครับผมเดี๋ยวว่างๆจะไปอุดหนุนครับ อันนี้ก็เป็นขนมไทยนะฮะ วันนี้ย่าอย่างครับผม
เอียนแก้วค่ะ
ขนม
แก้ว แนะนำเลย
บอกให้เด็กตอบอุตส่าห์ซ้อมมานะ present หน่อยล่ะ
เราทำอะไรคะ
เรา มีการเตรียมแป้งแล้วก็ไส้ค่ะวิธีการห่อ
ขั้นตอนแรกเราทำอะไรก่อนนะนี่
ส่วนผสมค่ะของ ใช่ค่ะ
ใช้แป้งถั่วเขียว
อันนี้แป้งถั่วเขียวแป้งมัน สับปะหลังน้ำตาลน้ำเปล่า แป้งข้าวเจ้า
อธิบายไปด้วยเลย ผสมออกมาเป็นแป้งอย่างนี้
ค่ะ
ครับ แล้ว อันนี้เป็นไส้
อันนี้เป็นไส้ค่ะไส้มันจะมีถั่วเขียวซีกนึ่งสุกแล้วก็บดเรียบร้อยพริกไทยป่นเกลือป่นน้ำตาลทรายขาวหอมแดงเจียว กระเทียมเจียวค่ะแล้วก็น้ำมัน
คือทำออกมาให้เป็นลักษณะก้อนแบบนี้
อันนี้ปั้นกลมๆ
ปั้นเรียบร้อยหลังจากนั้นก็นำ
มาห่อ
แป้งมาห่อแบบไหนเอ่ยสาธิตหน่อยครับ
สาธิตการห่อ
ห่อตรงนี้ค่ะ
อันนี้
ขนมเทียนแก้วค่ะ
present เลย present เลย
เขาบอกมีไอ้อย่างเขาไป
ขนมเทียนแก้ว
อ้วนเอาเท่าไหร่
ล้ำครับ
ชิมกันไอ้ได้จะได้ ไอ้โชว์ฝีมือแล้วอัน
เดี๋ยวผมถ่ายเสร็จแล้วผมมากินทีเดียวด้วยครับ กาแฟผมยังยกมาได้เลยครับ
ซื้อไล่พูดนะ อร่อยมาก
ครับผม มีหลายอย่างมากที่ผมอยากจะกินนะแต่ผมต้องรอเสร็จก่อนนะ
เดี๋ยวประชาสัมพันธ์แล้วโรงเรียนเรานะน้องๆจะได้มีอาชีพจริงมีของดีเยอะนะ
ผมเข้ามาแล้วโอ้มีหลายอย่างเลยเดี๋ยววันหลังผมจะมา present เป็นยังให้นะ
เยี่ยมมาก
ครับ สนับสนุนครับเจอกันครับผม นี่ฮะของดีแม่ใจมีเบลเลอร์นะฮะน้องๆก็พยายามเรียนรู้ฝึกฝนกันนะครับ อันนี้เป็นภาษาจีนเนาะ ไหนใครอู้ภาษาจีนได้พ้อง แนะนำหน่อยสิ แนะนำตัวนะแนะนำตัว
我叫ไอค่ะรับบทเป็นมัคคุเทศก์ภาษาจีนค่ะ ค่ะ我叫ใหม่ค่ะวันนี้เป็นมัคคุเทศก์ภาษาจีนค่ะ
我叫ไอนี่แปลว่าอย่าง
ฉันชื่อไอค่ะ
อ๋อ
我叫คือฉันชื่อ
我叫ไอ 我叫ชัย
对เลย
แนะนำตัวหน่อย
ค่ะ我叫ใหม่นะคะ
ใหม่น้องใหม่
我叫บีม
บีม
我叫แพลว
ลองพูดภาษาจีนทักทายกันสักเล็กน้อยเป็นประโยคได้ไหม
นิดหน่อยแบบนิดเดียวค่ะเพราะว่าเพิ่งฝึก
อบรมไม่นานแต่ก็พอรู้หลักการใช้ภาษาบ้างแล้ว
ได้นิดหน่อยแบบนิดเดียวค่ะ
โอเค แล้วคนไหนครูคนไหนเป็น ฮะ
มีครูนักศึกษาฝึกสอนอยู่ตรงนี้
อ๋อครูศึกษาฝึกสอนนี่ ละออนนี่สอนยากก็
ไม่ยาก
ไม่ยากนะ
น้องเรียนรู้ไว
เรียนรู้ไวอยู่นะโอเค ภาษาจีนก็สำคัญในการท่องเที่ยวนะเพราะว่านักท่องเที่ยวเยอะมาก ถ้ายังไงก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่น่าสนใจครับอีกหน่อยหนองเลงทรายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้วชาวจีนมาที่นี่เรามีเขาเรียกว่ามัคคุเทศก์ที่เป็นภาษาที่ถนัดภาษาจีนได้ด้วยก็จะเยี่ยมมากเลยครับผมขอบคุณครับผมตั้งใจเฮียนะ เดี๋ยวจะปานนักท่องเที่ยวจีนมาแอ่ว <laughs> นี่ครับ แปรรูปการเกษตร เรามาดูตั้งเทพห้อง สวัสดีครับวันนี้มีเมนูอย่างครับนี่
หมูแดดเดียวค่ะหมูแดดเดียวแล้วก็น้ำพริกเผาค่ะ
ครับความพิเศษของสูตรนี่คืออย่างครับผม
สะอาดทุกขั้นตอนพิถีพิถันค่ะวัตถุดิบอย่างดีแต่ใส่ใจ
ในก้างามโอ้ แค่นี้เมอัน ลักษณะเคล็ดลับเดี๋ยวจบเลย
เคล็ดลับใส่ใจทุกขั้นตอนค่ะ
สะอาดเนาะใจหมูคุณภาพ
คุณภาพหมูสดค่ะ
นี่ครับหมูแดดเดียว
แดดเดียว
ไหนแล้วผลิตภัณฑ์ออกมาเป็นจะได้ขอพอจิ้มแล้ว
ของตะวาค่ะ
อ๋อนี่ยังไม่ได้ตะวาแล้วเนาะ นี่ ปีเส้นไข่ปีเส้น
อันนี้คือหมูฝอยครับ
หมูฝอย
อันนี้น้ำพริกกากหมู
อ๋อนั่นพริกกากหมู นี่ แล้วก็นี่หมูฝอย นี่ถ้าขายนี่จะขาย กล่องละแต่ใดนี่
อะไรน้องแป๊บ ประมาณ15 บาท
15 บาท อันนี้แล้วครับ
อันนี้ก็15 บาทเหมือนกัน
15 บาทเหมือนกันอ๋อนี่
จะแบ่งบรรจุภัณฑ์
ก็ถือว่าราคาแพงนะฮะ
ทำยากมาก
ทำยากครับ
เด็กๆผู้ชายเท่านั้นช่วยกันทำผลิตภัณฑ์ออกมาได้ขนาดนี้
ครับที่ยากมากคือสอนยากมันก็ครับ
ความร่วมมืออย่างดีเลยค่ะ
นี่สุดยอด เนี่ยฝึกฝนไว้ครับ วิชาชีพนี่แบบนี้แยกหญิงแยกชายนะครับเนาะ นี่เผลอๆนี่หัวใจยากล้ำเดี๋ยวมายิงกันนะ <laughs> นี่ครับแปรรูปการเกษตร นี่ อันนี้เขาได้มาดูแล้วจิมยังได้เต็มละ <laughs> ยังถึงคิ้วแต่นะครู <laughs> คุณครูฟังเพียนเป็นไงบ้างครับ
เดี๋ยวมันไม่งามค่ะ ต้องรอนะคะต้องรอก่อนนะคะ
อันนี้ก็เป็นผลผลิตของมวนะฮะเป็นครูคุณภาพแห่งคนหนึ่งนะฮะรุ่นเดียวกันเลยนะเรียนห้องเดียวกันเลยนะครับ
แล้ว
ก็จะได้เดี๋ยวเขาจะมาป้ากันมันๆครับผม เจอน้องๆเนาะ
จ้า
เอาตัวเขาหลอดเลย <laughs> โอเคครับ นี่ โอเคครับผมคิดว่าเขาจะน่าจะเก็บข้อมูลได้ ค่อนข้างจะละเอียดแล้วนะสำหรับโครงการนี้ก็เดี๋ยวผมคิดว่าอยากจะขอเดินจิ้มฝีไม้ลายมือของน้องๆสักรอบหนึ่งนะเดี๋ยวก่อนที่เพิ่นจะเก็บร้านเนาะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยปิดท้ายขอขอบคุณ ผู้พันตองก่อนเพราะว่าเพิ่นได้ติดต่อสอบถามให้ผมส่งข่าวให้ผมมาช่วยเก็บบรรยากาศในวันนี้ตัวนะครับ อ๋อแต่ก่อนอื่นมานี่ก่อนเมื่อกี้ยังพุ่นยังได้ไปซ่อมเนี่ยครูเอ <laughs> อันนี้ซุปนี่มีอย่างกินครับนี่
ผัดกะเพราค่ะ
เอา present สักน้อยละ present สักน้อยละ เมนูนี่เป็นเมนูอย่างมีเครื่องปรุงอย่างห้อง
ผัดกะเพราค่ะ
มี ซอสหอยนางรม
ซอสหอยนางรม
ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาวเอาเหนือก็ได้ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำ
ซีอิ๊วดำ
พริก
พริก
น้ำตาล
น้ำตาล
แล้วก็กระเทียม
นี่ ฮะกระเทียม
ใบกะเพรา
ใบกะเพราขาดมาได้เนาะใบกะเพรานี่นะ
หมูสับเลย
หมูสับตัว
เมนูกะเพราหมูสับเจ้า แล้วก็มีไข่
ไข่แถมไข่ดาวเฮ้ย
เจ้าแล้วก็มีข้าวแถม
ข้าว
แล้วก็มีมะแตงตกแต่งเจ้า เจ้ามีประมาณนี้
โอเคเดี๋ยวมาดูกันพัดจริงๆเลย กำลังพัดกันพอดีแล้วครับนี่
อันนี้จะทอดไข่ดาว
ทอดไข่ดาว มาดู
พัดไปแล้วเจ้า
ฮะพัดไปแล้ว
เจ้า
มาถึงไข่ดาวแล้วพอดาวไข่เนี่ย มาดูฝีมือคนดาวไข่ก่อน พูดกันว่าไข่ดาวล้ำที่สุดต้องอย่างไร
กรอบ
ไข่ขาวต้องกรอบไข่แดงต้อง มียางมะตูมเมาะๆนะ เดี๋ยวจะดูว่ามันจะออกเป็นจะอันก่อน นี่ กะเพราไข่ดาว ถ้าบอกว่าลูก้าอยากสั่งแบบ ข้างนอกซุกไข่ขาวซุกไข่แดง เป็นยางมะตูมเนี่ยได้ก็ ลองพอลอ นี่ฮะ เรามาลุ้นกันนะไข่ดาวใบนี่เนาะ
ใกล้ๆใกล้ๆใกล้ๆ โอ้ภาษา อ๋ออาจารย์เดียว อาหารตามสั่ง โอ้สุดยอด
เดี๋ยวจะทางท่านประธานสถานศึกษาที่ ไข่ดาวครับนี่ฮะ
นี่กำลังดาวไข่อยู่นะครับ อันนี้เป็นหน้าตา โอ้ของเด็กแล้ว <laughs> หน้าตาของ มีแตงเป็นโอ้ยประดับเป็นเครื่องเคียงนะครับกิน กะเพรานี่ถ้ากินบะแตงจะล้ำตัวไข่ดาวกะเพรา อันนี้เป็น น้องๆที่มาฝึกอบรมนะฮะ การทำอาหารโดยเฉพาะเป็นกะเพราไข่ดาวนะฮะ ไข่ติดกระทะเห็นละก้า ลังไอ้ไม่ยะเสียเห็นละก้า คลิปแบบมีการตัดต่อเห็นนะ นี่
มันจะไม่
<laughs> อาจารย์อย่ามารุ่นเฮียแตกเฮียแตนนะครับเนี่ย <laughs> ฮ้อนเลยเตาแก๊สเลยนะ
ได้หรือยังเอาแล้วเนาะ ไปโป๊ะ
โอเค ได้ละได้ละนี่
ปิดแก๊ส
ได้ไข่ดาวแล้วนะฮะ สำหรับ น้องๆนะฮะถือว่าเป็นการเรียนรู้ฝึกฝนนะผมคิดว่าอนาคตข้างหน้านี่จะเก็บเอาเทคนิคไปปรับปรุงแก้ไขแล้วก็เป็นแม่ครัวที่สามารถทำอาหารได้อร่อยอย่างแน่นอนครับอย่างเมื่อกี้ผมเพิ่งโจทย์ไปนี่อย่างน้อยๆไข่แดงมาซุกนะฮะแต่ถ้าไข่ขาวซุกก็นี่จะสุดยอด ส่วนเทคนิคนะฮะคิดว่า ไปศึกษามานะทอดไข่ดาวจะได้ ไข่ขาวกรอบไข่แดง ครับ
มาเดี๋ยวขอ
มา <laughs> โอเค พอดีเลย ผู้พันครับ
ครับ
ก่อนที่จะกินข้าวผมจะปิดคลิปนี้ละผู้พันมีอย่างจะอู้สักน้อยก็ครับผมเดี๋ยวถ่ายรูปกับน้องๆกันครับ ถ่ายรูปนะครับ หนึ่งสอง ถ่ายรูปนะครับ หนึ่งสอง โอเคครับขอ ผู้พันกล่าวสักเล็กน้อยครับผมปิดคลิปให้ผมนะครับ
ปิดคลิปเด็กๆมา
ลองยืนได้แล้วครับยืนได้ครับ
กล่าวว่าไงบ้าง โอเคครับ
ครับเป็นได้บ้างครับสำหรับวันนี้ครับผม
วันนี้ถือว่า เราได้นวัตกรรมใหม่ของโรงเรียนแม่ใจวิทยาคมนะครับในด้านการสอนที่ได้เปลี่ยนรูปแบบหรือว่าแนวทางการสอน ให้กับ เด็กนักเรียน นะครับเป็นวิถีใหม่เป็นวิถีที่ให้เด็กได้ออกไปสัมผัส และใช้อาชีพหรือใช้ วิชาที่ได้รับการอบรมในครั้งนี้นะครับในการดำรงอยู่ได้ของชีวิตนะครับเป็นการหา ให้หา เขาเรียกอะไร ความต้องการของตัวเอง นะครับว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้างเราสามารถช่วยครอบครัวอะไรได้บ้างอันนี้ก็คือเป็นอาชีพอย่างหนึ่งหรือว่าเป็นฝีมืออย่างหนึ่งที่สามารถช่วยเหลือครอบครัวได้ไม่จำเป็นต้องรอให้พ่อแม่ มาทำกับข้าวให้เราพ่อแม่อาจจะมีภาระอย่างอื่นก็ต้องถือว่าโรงเรียนแม่ใจวิทยาคมเราได้ มองเห็นความสำคัญแล้วก็มองเห็นถึงความพัฒนาของเด็กๆที่มีความใส่ใจในอาชีพ ในการนวัตกรรมในครั้งนี้ก็อยากจะให้ ผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับก็ต้องขอขอบคุณ ผู้ที่เกี่ยวข้อง องค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยา สิ่งที่สำคัญที่สุดต้อง ครูบาอาจารย์ นะครับ แล้วก็ วิทยากรภายนอกที่มาให้ความรู้กับน้องๆนะครับสุดท้ายนี้ก็คงจะขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้ความสำคัญในการเปิดเขาเรียกว่าทักษะความคิดสร้างสรรค์นะครับในทศวรรษที่ 21 ของผู้เรียน ผมนาวากาศเอกสุรชิตดวงจันทร์ครับผม
ครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ ก็เป็นการปิดคลิปที่สมบูรณ์แบบครับก็ถ้าจะได้ก็จะ พาท่านผู้ชมไปติดตามอย่างก็อย่าลืมคอยติดตาม G.Folk Sport กันต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วก็ที่สำคัญขอขอบคุณ คณะอาจารย์โรงเรียนมวทุกๆคนนะฮะแล้วก็ท่านผอ.ตัวนะฮะที่ ต้อนรับเป็นอย่างดีแล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้พันแล้วก็รวมท่านรองโสภาครับที่ให้เกียรติมา พบปะกับน้องๆวันนี้อย่าลืมเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปครับ G.Folk Sport ครับผมสวัสดีครับ